นะครับแล้วก็ขั้นตอนขั้นต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ มอบสายสะพายมอบรางวัล ให้กับ นางสงกรานต์ทั้งแปดท่านขอเรียนเชิญท่านสสอิทธินะครับท่านสสอัฐกร ท่านนายกสมวยท่านสจดำรัสท่านกำนันไกรสอนคุณมนัสตันเฮง นะครับขึ้นมาเป็นผู้มอบ ท่านปลัดเหลียงด้วยนะครับท่านท่านปลัดอำนาจบอสใหญ่ของอบตดงน้อย นะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านกำนันพะเยาอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านรองพะเยานะครับ เชิญครับเชิญครับ ท่านท่านสรวิทย์ก็ได้ครับเรียนเชิญท่านสรวิทย์ท่านหนึ่ง คุณเรนุกาท่านหนึ่งครับ เรียนเชิญคุณเรนุกานะครับ เชิญเชิญเชิญครับ คนมอบสายสะพายเนี่ยก็เคยเป็นนางสงกรานต์มาแล้วนะครับ เสร็จจากตรงนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้ช่างภาพนะครับช่างภาพ และแฟนคลับทั้งหลายได้บันทึกภาพ นางสงกรานต์เท่าที่เรามีเวลาพอนะครับส่วนขั้นตอนต่างๆบางครั้งบางหนเราจำเป็นต้องตัดออกไปนะครับในการสัมภาษณ์นางสงกรานต์เป็นเป็นรายบุคคลก็ดีหรือว่ากับปัญหาคำถามต่างๆที่จะซักถามนางสงกรานต์ก็ดีนะครับบางเรื่องเราก็ต้องตัดออกไปบ้างตามความเหมาะสมนะครับ รางวัลนะครับถ้วยรางวัลนะถ้าหากว่ามันถลำกันไปบ้างนะครับต้องขออภัย <laughs> แต่มันรางวัลน่าเสียดายผลจริงๆเลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีหน้าท่านสจลำดับจะเอาโดมมากั้นให้แล้วท่านบอก <laughs> ก็ขอบคุณท่านสสนะครับที่มอบ รางวัลสมนาคุณนะครับเป็นรางวัลให้กับนางสงกรานต์ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องได้บันทึกภาพกันนะครับ